ช่วงเวลารูปซึ้ง
ค่ะก็ อ้าวให้ให้กลับที่นั่งก่อน หรือกลับบ้านอ่ะอ๋อกลับที่นั่งก่อนนะ ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะทุกคนเลยค่ะที่มาในวันนี้นะคะวันนี้ก็ครบรอบสามปีบ้าน บี เอ็น แล้วนะคะดีใจมากๆคือ คือเราเราก็แบบไม่ไม่ได้คิดว่ายังจะแบบอยู่อบอุ่นกันขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่คอยสนับสนุนทุกผลงานเลยจริงๆนะคะทุกงานก็เห็นเกือบทุกคนเลยไปบางคนก็เข้าใจว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็แบบว่ายังแบบติดตามข่าวสารอยู่ทุกช่องทางเลยจะเป็นพวกทางทีวีหรือว่าทาง Twitter Facebook พี่ๆทับหน้าป้าๆหน้าอาทับหน้าช่วยส่งข่าวกันขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะฮะวันนี้นะครับก็จบลงไปอย่างสนุกสนานนะครับผมก็ขอบคุณด้วยละกันนะฮะที่ สามปีแล้วนะครับยัง มาดูการเจริญเติบโตของพวกเรา ว่าหล่อเหลาขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะ
ย่อตัวเอง
<laughs> ก็ขอบคุณมากละกันนะครับมากๆเลยนะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะก็อยากให้มาอีกนะครับผมปีสี่ก็เดี๋ยวมาเจอกัน อ่าปี
แอ
จะปวดหัวกับหัวหน้า วี เอ็น ก็คิดธีมอะไรอีก ทุกธีมที่ผ่านมานี่ได้ใจมาก ปีต่อไปงานวัดใช่ไหมโอเค
รวมสัตว์ปีหน้ารวมสัตว์
รวม เออปีหน้าจะเป็นยังไงรอติดตามอีกแล้วกันนะหวังว่าจะมากันเยอะแบบนี้นะครับผม
เอาเยอะกว่านี้ไหม เออ
เออเดี๋ยวจะมีคอนรวมอ่าคอนรวม เอฟ ด้วย อ่า เอฟ หนึ่งถึง เอฟ สิบเอ็ดเลย
เขาบอกว่าเขากระซิบมากระซิบว่าเขาบอกว่าอยากเห็นทะเล บี เอ็น เออ
จัดที่ Impact นะคะไปรื้อฟื้นความทรงจำกันนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
ไปลื้อฟื้นตอนหนูหลังดอกนะ
หลังก็ ครับผมก็หวังว่าจะเจอกันนะฮะทุกๆงานทุกๆอ่า อะไรนะ ว่าแกนโอ้สุดยอดมากว่าแกน
ไอ้ยา
นะ ไหนขอเสียง บี เอ็น หน่อยได้ไหมพอไว้ตะโกน บี เอ็น ขอ อะไรดี รักใครไบเนสนะเย้
เอ๊ะ
เดี๋ยวครับ รักใคร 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 โอเคกลับบ้าน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ ขอบคุณพี่นักดนตรีด้วยครับผมขอบคุณมากครับ บ
คือคือเด็กๆเนี่ยเราขออนุญาตให้กลับบ้านนะคะแต่แม่ๆอยู่สนุกกันต่อนะคะเราอยู่ได้ถึงสี่ทุ่มครึ่ง นะคะจะอยู่กันไหมคะ อยู่สนุกกันนะคะนะคะเราเราส่งเด็กกลับบ้านนะคะแต่ว่าเราสนุกกันต่อนะคะ
เอ่อถ้าเกิดแม่ๆคนไหนเริ่มง่วงนอนรบกวนนะคะ อย่ามีค่ะ ม้ากระทืบโลงรออยู่ข้างนอกนะคะ ซาแนกเราก็มีค่ะมีทุกอย่างอยากจะได้อะไร
ต้องบอกว่า เด็กๆบอกว่าอยากเห็นแม่ๆมาอย่างนี้ ปีที่แล้วเอ้ปีต่อไปก็ยังเป็นอย่างนี้มันก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับหนูสองคน
ไอ้ยา
นะคะขึ้นอยู่กับหนูสองคนถ้าหนูสองคนยังเป็นอย่างนี้และแนบแน่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะอยู่กันอย่างนี้แน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นถูกไหม
ไอ้ยา
นะคะอ่าเพราะฉะนั้นฝากอนาคตบ้านบีเอ็นไว้ที่หนูสองคน นะคะค่ะก็ขอบคุณ ครูกองนะคะครูปุ้มครูรักนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณครูนี่เลยลูก
โอเคค่ะขาดไม่ได้ขอบคุณนะคะครูก้องครูปุ้มครูรักนะคะคือทุกทุกงานจริงๆค่ะ
ครับ
จะบางครั้งอาจจะติดธุระมาไม่ได้แต่ว่าเราก็เห็นเกือบทุกครั้งจริงๆขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ คอยบอกว่าดูแลพวกหนูตั้งแต่อยู่ในบ้านเลย ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกหนูเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้เข้ามาประกวดแล้วก็ได้เจอทุกคนนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณครูทั้งสามคนหน่อยค่ะ
เย้ ขอบคุณครับน่ารักสม่ำเสมอนะครับผม
ใช่ค่ะ มีอะไรนึกถึงกันตลอดเวลานะเอง
ใช่มีอะไรให้ช่วยเหลือบอกพวกเราได้สองคน
ส่วนมากเราจะให้คุณครูช่วย
นะส่วนใหญ่จะให้ครู
ให้ช่วยมีแน่นอนเมื่อกี้คนละแปดหมื่นใช่ไหม ครูปุ้มสองครูรักสองครูก้องสอง หกแล้วอีกคนละหนึ่งก็เอาไปแค่นั้นแหละ
แค่นี้เอง
อืมเรื่องเงินอ่าไม่มีนะ <laughs> โอเคก็กลับบ้านแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับผมปีหน้านะฮะถ้ามี
ปีหน้า
ปีสี่ไง
อ๋องานนี้งานนี้
ใช่ถ้ามีงานอย่างนี้อีกก็เจอกันอีกนะโอเค
บายบา
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ยอยู่ฉลองกันต่อให้สนุกสนานนะคะ ใช่